คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ การใส่บล็อกมินินะครับ แบบนี้นะครับ ว่าเราจะสามารถที่จะปรับแต่งอะไรมันได้บ้างนะครับ ปรับขนาดปรับคอลัมน์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมไกด์ให้คร่าวๆนะครับว่า Theme The Seven กับ Visual Composer เวอร์ชันนี้นะครับ ที่ผมดูมาแล้วเนี่ยปรับคอลัมน์ได้ถึง สาม คอลัมน์นะครับ อาจจะเป็น หนึ่ง แถว หนึ่ง คอลัมน์ สอง คอลัมน์ หรือ สาม คอลัมน์ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือปรับความความกว้างของภาพตัวนี้ได้นะครับ ภาพพิเศษสำหรับโพสต์แต่ละโพสต์ได้นะครับ โดย default ของมันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ พิกเซลนะครับ หรือเราจะสามารถปรับให้มันสวยงามได้นะครับ แล้วแต่เรา คราวนี้วิธีการสร้างนะครับ ผมจะเป็น step by step เลยนะครับ เราลองสร้างหน้าขึ้นมาใหม่นะครับ เราจะสร้างส่วนที่เรียกว่า block mini เท่านั้นนะครับ โดยจัดให้อยู่ในประเภท สาม คอลัมน์นะครับ แล้วก็มีภาพนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หลังจากสร้างหน้าใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหน้าใหม่เลยนะครับผม โดยหน้าใหม่เนี่ยนะครับ เรามาจะมาที่ Visual Composer แล้วก็ Add Element ที่ชื่อว่า Block Mini นะครับ กดคลิกที่ Block Mini หนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีตั้งหน้าต่างในการตั้งค่าของ Block Mini ปรากฏขึ้นนะครับ โดยส่วนที่เราจะต้องดูนะครับ คือส่วนแรกคือเราจะดึงนะครับโพสต์จาก category ไหนมาแสดงนะครับ ถ้าเรามีหลาย category เราก็จะเลือกในแต่ละ block แต่ละ category ของเราได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือก category ที่มีข้อมูลนะครับ คือ WordPress Layout นะครับ ถ้าเราต้องการมากกว่า ถ้าเป็นแค่ list มันจะแค่เป็นคอลัมน์เดียวนะครับ อยากได้มากกว่าคอลัมน์เดียวก็จะเป็นเรื่อง สอง คอลัมน์ แล้วก็ สาม คอลัมน์นะครับ ถ้า list เนี่ยเราควรจะใส่กับคอนเทนต์ที่มีลักษณะแคบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะจะไม่สวยถ้าเราใส่คอนเทนต์ที่มีความกว้างความกว้างเยอะนะครับ คราวนี้ผมจะปรับที่ สาม คอลัมน์นะครับ แล้วก็แสดงทั้งหมด หก โพสต์ เรียงตามวันนะครับ จากใหม่ไปเก่าหรือเก่าไปใหม่ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตั้งค่าภาพนะครับ ก็คือ feature image ตัวนี้นะครับ คือภาพประจำโพสต์ให้มีให้แสดงหรือไม่แสดงนะครับ ปรับให้ภาพมีความโค้ง มีขอบโค้งแล้วแต่เรานะครับ สามารถปรับได้นะครับ ขนาดของภาพนะครับ default คือ หกสิบ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าโอเคแล้วก็ทำการเซฟนะครับ เราก็จะได้ block mini ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมปรับให้มันไม่มีsidebar นิดนึงนะครับ มันจะได้แสดงเต็มจอนะครับ แล้วก็เราลอง preview ดูนะครับ ผลลัพธ์เท่านี้ครับเราก็จะได้การโชว์ข้อมูลนะครับ ในส่วนของโพสต์ที่เราต้องการนะครับ โดยเราระบุหมวด category ที่เราต้องการนะครับ มาแสดงในรูปของ blocks ที่มี สาม คอลัมน์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยภาพก็จะมีขนาดประมาณ หกสิบ พิกเซลนะครับกำลังดีนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ title ประมาณนี้นะครับกำลังดีเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างของการใช้ block mini นะครับ ในตัวอย่างตัวนี้นะครับผมสำหรับในส่วนอื่นๆนะครับ วิดีโอถัดไปเดี๋ยวมาชมกันครับ